หากมองจากสถานการณ์ทางการเมืองในปัจจุบัน ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า คู่กรณีของผู้ชุมนุมด้านแรก ย่อมหนีไม่พ้นการเผชิญหน้ากัน ระหว่างฝ่ายของผู้ชุมนุมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยเฉพาะภายใต้สถานการณ์การประกาศใช้พระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรของรัฐบาล ซึ่งตำรวจจะทำหน้าที่หลักในการดูแล และหลายครั้งการกระทำความรุนแรงกับผู้ชุมนุมเกินกว่าเหตุ จึงทำให้ถูกขนานนามว่าตำรวจปฏิบัติหน้าที่เสมือนรัฐตำรวจ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิตพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเรื่องของตำรวจ พูดคุยกันมาจากครั้งก่อนก็เป็นเรื่องที่เน้นๆกันเรื่องของการชุมนุมแล้วก็ความรู้สึกนึกคิดปัญหากับเรื่องตำรวจ แต่ก็เห็นภาพของประเด็นที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องตำรวจอื่นๆมาด้วย พูดกันไว้ได้หลายครั้งก่อนว่าจะขอเชิญทางอาจารย์ท่านได้ลงรายละเอียดที่ เราจะปฏิรูปตำรวจกันได้ไหมหรือว่าได้อย่างไร ท่านที่เราพูดคุยกันมาจากครั้งก่อนนะครับท่านเป็นทั้งตำรวจวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ด้วยนะครับ <laughs> ยังไม่ได้ออกจากตำรวจนะและก็เป็นอาจารย์ทั้งที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจแล้วก็เป็นประธานบริหารหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชา อาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมมหาวิทยาลัยรังสิต พันตำรวจโทดร.กฤษณพงศ์ภูตระกูล สวัสดีครั้งครับอาจารย์ครับ ปฏิรูปตำรวจครั้งที่แล้วอาจารย์พูดไว้ว่าต่างประเทศอย่างเยอรมันใช้เวลา 40-50 ปี ปัญหาจากฮิตเลอร์
ครับ
ประเทศอื่นๆก็เป็นประเด็นที่มีปัญหานี้เคยทำกันมาแล้วเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับเขาเรียกว่าอย่างนี้นะครับว่า
ครับ
ผู้นำไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือประธานาธิบดีก็ตามเนี่ย
ฮ่าฮ่า
เวลาขึ้นมามีอำนาจเนี่ยก็มักจะใช้ตำรวจเป็นเครื่องมือ
ครับ
เพราะฉะนั้นประเทศที่เขาเจอปัญหาเหล่านั้นเนี่ยเขาถึงต้องมีการวิธีการคิดปรับปรุงระบบกระบวนการวิธีการต่างๆว่าจะทำยังไงว่าคนขึ้นมาเป็นผู้นำแล้วเนี่ยจะมีการคานอำนาจ
ฮ่า ครับ
มีการตรวจสอบมีการถ่วงดุล
ฮ่าฮ่า
หลายๆประเทศก็พัฒนาหรือแม้กระทั่งอย่างประเทศที่พัฒนาไปแล้วในอังกฤษเนี่ยตอนนี้ก็ยังกำลังพัฒนาอยู่ไม่ใช่ว่าหยุดของการพัฒนาระบบงานตำรวจนะครับ
ก็อย่างที่อาจารย์บอกในครั้งก่อนก็คือว่าเดิมทีเขาก็ซ้อมให้ถ้าใครแข็งก็คือผู้บริสุทธิ์
ครับ
<laughs> ถ้าใครอ่อนก็รับสารภาพเป็นผู้ผิดไป
ใช่ครับ
ฮ่าฮ่า ก็เป็นมาอย่างนี้
ครับ
เมื่อมีสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพก็เลยต้องปรับต้องเปลี่ยน
ใช่ครับ
ฮะกระบวนการปรับเปลี่ยน ยาว ยากไหม
คืออาจจะต้องเรียนว่าแต่ละภูมิภาคแต่ละพื้นที่เนี่ยจะต่างกันเพราะว่าอะไรเพราะว่า
ครับ
วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมแตกต่างกันอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาเจอปัญหาเรื่องการเหยียดสีผิว
ฮ่าฮ่าฮ่า ครับ
นะฮะในอดีตนะฮะ
คู่มาด้วยกัน
คู่มาด้วยกันจนกระทั่งปัจจุบันนี้สถานการณ์เหล่านี้ก็ดีขึ้นและดีขึ้นนะครับ
ฮ่าฮ่า ดีขึ้นดีขึ้นฮ่าฮ่า
หรืออย่างอังกฤษหรือในยุโรปก็เจอปัญหาเหล่านี้เหมือนกัน
ครับ
ประเทศเราเจอปัญหาอะไร
ฮ่า
ชนชั้นใช่ไหมครับ
ครับ
ชนชั้นรากหญ้าชนชั้นผู้นำชนชั้นปกครองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ได้รับการดูแลไม่เท่ากันอันนี้ก็ต้องพัฒนาปรับมาเท่ากันเราบอกว่าเป็นประชาธิปไตย
ครับ
ชนชั้นรากหญ้าก็ต้องมีสิทธิ์ที่ได้รับการบริการการดูแลจากรัฐเนี่ยเท่าเทียมกัน
ฮ่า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 
นะครับ
ฮ่า แล้ว สิ่งที่เอามองจากต่างประเทศก่อนเพื่อคิดว่าจะมาใช้ได้เขา ขยับกระบวนการปฏิรูปตำรวจกันยังไง
จริงๆแล้วต้องเรียนว่าไงนะครับว่าการที่ว่าจะปฏิรูปตำรวจเนี่ย คือมันมีอยู่ 4-5 ประเด็นที่จะพูดถึง
ครับ
นะครับประการแรกเนี่ย การบริหารงานตำรวจ
ฮ่าฮ่าฮ่า
นะครับ ประการที่2เนี่ย การมีส่วนร่วมของประชาชน
ครับ
ใช่ไหมครับประการที่3ก็คือความโปร่งใสในการทำงาน
ฮ่า
ประการต่อมาก็คือวัสดุอุปกรณ์ในการทำงานเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ
ฮ่าฮ่า
ตรงเรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เขามีการคิดค้นและมีการพัฒนากันมาเรื่อยๆในแต่ละกระบวนการ
ครับ
อย่างในเรื่องแรกเนี่ยการบริหารงานตำรวจ ในประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขาเป็นแบบกระจายอำนาจ decentralization หมายความว่า
ฮ่าฮ่า
ไม่ได้รวมศูนย์อำนาจแบบส่วนกลางแบบประเทศไทย ประเทศไทยตำรวจยังเป็นแบบ centralization รวมศูนย์อำนาจอยู่ที่ส่วนกลางก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ฮ่า ครับ
เรามีแนวคิดมาจากไหน ตำรวจก่อตั้งครั้งแรกสมัยรัชกาลที่ 4 ชื่อว่ากองโปลิสนะครับ
ครับ
ก็ไปเอามาจากไหนแนวคิดก็ไปเอาอินเดียเนี่ยนะครับคนแขกเนี่ย
อ๋อ
มาวางระบบให้เพราะว่าตอนนั้นคนแขกเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนิคมของประเทศอังกฤษ
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า
ใช่ไหมครับ ลอนดอนเขาก็ต้องส่งคนมาปกครองอินเดีย
ครับ
เพราะเขาล่าอาณานิคมสมัยนั้นใช่ไหมครับ
ฮ่าฮ่า
แล้วก็ต้องขณะเดียวกันอินเดียก็ต้องส่งเครื่องบรรณาการส่งทรัพยากรอะไรกลับไปลอนดอน ระบบนี้เนี่ย เขาพัฒนาจนเขารู้ว่ามันต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
ครับ
ขณะเดียวกันประเทศไทย เราตั้งแต่เริ่มตั้งมาเนี่ยเรารวมศูนย์อำนาจที่ส่วนกลางเพราะว่าอะไรเรื่องของความมั่นคงพระมหากษัตริย์ท่านต้องปกครองบ้านเมืองใช่ไหมครับ
ฮ่าฮ่า รัชกาลที่5ท่านก็บริหารราชการก็รวมศูนย์อำนาจตั้งแต่รัชกาลที่ 5ครับ
ก็ยังรวมศูนย์อำนาจอยู่ถึงแม้ตอนนั้นจะมีการปฏิรูประบบราชการครั้งใหญ่แต่ก็ยังรวมศูนย์อำนาจ
ฮ่าฮ่าฮ่า ครับ
จนกระทั่งณถึงปีปัจจุบัน เราต้องมีการทบทวนกันดูว่า เราควรจะต้องมีการกระจายอำนาจไหม
อาจารย์พูดถึงเรื่องการบริหารงานตำรวจ
ครับ
นะฮะแล้วก็พูดว่าจากส่วนกลางกปปส.ก็พูดประเด็นนี้อยู่เหมือนกัน หรือว่าผมคิดว่าก็มีหลายคนที่คิดถึงเรื่องที่ว่าตำรวจแต่ละจังหวัดน่าจะมาจากการเลือกตั้ง หรือว่าอาจจะไปถึงอบต.เลยก็แล้วแต่ ต่างประเทศมีแบบนี้ไหม ประเทศไทยจะเป็นไปได้ไหม
คืออย่างในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ
ครับ
ตำรวจเนี่ยก็มาจากการที่ผู้ว่าการรัฐเป็นคนเลือก
ฮ่าฮ่าฮ่า
นะครับเพราะผู้ว่าการรัฐเนี่ยก็มาจากประชาชนในรัฐ
การเลือกตั้งอีกทีหนึ่งฮ่าฮ่าครับ
การเลือกตั้ง นะครับ ก็ต้องถามกันก่อนว่า รัฐจังหวัดของเราเนี่ย จังหวัดเราเนี่ยลองเปรียบเทียบกับรัฐเนี่ยในของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเรามีความพร้อมเท่าเขาไหม
ฮ่าฮ่าฮ่า ครับ
ระบบการศึกษานะครับระบบการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารเราพร้อมเท่าเขาไหม
ครับ
ข้อเสนอของกปปส.ตัวย่อง่ายๆนะครับบอกว่า
ฮ่าฮ่า
ตำรวจเนี่ยจะต้องไปขึ้นอยู่กับท้องถิ่น
ฮ่าฮ่า
ไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลส่วนจังหวัดเทศบาลเทศาภิบาลอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ
ครับ
คำถามก็คือว่าท้องถิ่นเราพร้อมไหม
ฮ่าฮ่าฮ่า
กับการที่จะใช้อำนาจเหล่านั้นยกตัวอย่างง่ายๆ ขณะนี้เนี่ยผมยังได้ยินข่าวอยู่เลย นายกอบต.หรือว่าสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย ยังทะเลาะยังยิงกันเลยฆ่ากันตายเพราะอะไรทราบไหมครับ
ครับ
เพราะว่าเรื่องแย่งตำแหน่งกันเป็นนายกอบต.
ฮ่าฮ่าฮ่า
ทำไมต้องแย่งกันเป็นตำแหน่งกันเป็นนายกอบต.อันนี้จะพูดบนพื้นฐานของแฟกต์ข้อเท็จจริงนะครับก็คือว่าเพราะมันมีงบประมาณเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
งบประมาณของท้องถิ่นถูกไหมครับ
ฮ่าฮ่า
เพราะฉะนั้นก็อนุมานได้ว่า ถ้าตำรวจไปขึ้นอยู่กับท้องถิ่น เราจะมีตำรวจของจังหวัดสุพรรณบุรีไหม เราจะมีตำรวจของจังหวัดสระแก้วไหม
พูดง่ายว่าต้องไปขึ้นกับมาเฟียป่ะ
ใช่ไหมครับ
ฮ่า
แล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยถึงขั้นนั้นเนี่ยแล้วใครจะไปตรวจสอบการใช้อำนาจของตำรวจในพื้นที่นั้น
ครับ
เรียนว่าปัจจุบันเรามีคณะกรรมการผู้ตรวจการแผ่นดินของรัฐสภาโทษนะผู้ตรวจการแผ่นดินของรัฐสภา
ตอนนี้
มีคณะกรรมการปปช.
ฮ่าฮ่าฮ่า
ปัจจุบันในเรื่องค้างอยู่ปปช.เป็นหมื่นเรื่องหลายๆหมื่นเรื่องนะเพราะว่าอะไรเพราะทำไม่ทันนี่ไงเรื่องของความเป็นจริงใช่ไหมฮะ
ครับ ฮ่า
ผู้ตรวจการแผ่นดินรัฐสภาถามว่าเคยมีเอาตำรวจออกสักกี่คน เป็นเสือกระดาษไหมนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันต้องบนพื้นฐานของความเป็นไปได้ความเป็นจริง
ถ้าอย่างนั้นในมุมของอาจารย์การบริหารเรื่องตำรวจน่าจะทำยังไงล่ะ
เราดูรูปแบบญี่ปุ่นนะครับ
ฮ่าฮ่า
ญี่ปุ่นเนี่ยหลังแพ้สงครามโลกครั้งที่2อเมริกาเข้ามาวางระบบให้
ครับ
เขาจะมีตำรวจที่เป็นส่วนกลางจะไม่มีอำนาจในการที่จะไปโยกย้ายตำรวจแต่ละภูมิภาค
ฮ่า
จะมีตำรวจภูมิภาค หัวหน้าตำรวจตรงส่วนกลางก็ไม่มีอำนาจไปแต่งตั้งโยกย้ายหัวหน้าตำรวจระดับภูมิภาคทีเดียวเพราะอะไรเพราะว่าเขามีคณะกรรมการระดับภูมิภาค
ฮ่า
นะครับ ถ้าบ้านเราจะเรียนแบบบริบทแบบเอเชียแบบญี่ปุ่น ตอนนี้เรามีผู้บัญชาการตำรวจภาคใช่ไหมครับ ก็จะต้องควรจะต้องมีคณะกรรมการในการที่จะดูแลแต่งตั้งโยกย้ายระดับผู้บัญชา
หมายถึงว่ายังรวมศูนย์จากส่วนกลางแต่ว่ามีคณะกรรมการหลายระดับเพื่อที่จะตรวจสอบถ่วงดุล
คือในความจริงต้องควรจะต้องเป็นทำไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่าลืมว่าตำรวจเนี่ย การใช้อำนาจแต่ละครั้งเนี่ยกระทบ ทุกสาขาอาชีพ
ฮ่าฮ่า
ต้องเรียนว่างี้นะครับนายกรัฐมนตรีทำผิดเนี่ยตำรวจยังจับได้เลยนะ
ฮ่า
ผมเคยเห็นเนี่ยนะครับ ตำรวจเนี่ยนะครับชั้นประทวนเนี่ยชั้นผู้น้อยเนี่ยไปจับ นักการเมืองท้องถิ่น ปรากฏว่านักการเมืองท้องถิ่นไม่รู้ยังไง ผู้บัญชาตำรวจต้องให้ตำรวจมาขอโทษ แล้วปรากฏว่าตำรวจก็จะก้มลงไปกราบ นักการเมืองคนนั้นก็เตะใส่อีก อย่างเงี้ยเราเป็นตำรวจเราดูภาพเราก็สะท้อนความหดหู่
ฮ่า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 
ใช่ไหมว่าอะไรเพราะว่าปรากฏว่านักการเมืองท้องถิ่นคนนั้น เป็นหัวคะแนนนักการเมืองระดับชาติ นักการเมืองระดับชาติคนนั้น มาเป็น สนิทสนมกับรองนายกรัฐมนตรีที่คุมตำรวจ
ฮ่า ฮ่า
ก็เลยโยงใยกันกลับมาอีก
ครับ
ใช่ไหมครับ
ในมุมของอาจารย์กฤษณพงศ์เนี่ยถ้าคิดว่ายังมีระบบอุปถัมภ์ยังมีปัญหาความยิ่งใหญ่ของอำนาจทุนท้องถิ่นนะ อาจจะจำเป็นจะต้องใช้รูปแบบจากส่วนกลางแต่มีคณะกรรมการในหลายระดับเพื่อจะตรวจสอบถ่วงดุล ก็จะมาเกี่ยวพันกับประเด็นที่2ของอาจารย์ก็คือการมีส่วนร่วมของประชาชน ผมได้ทราบอยู่บ้างว่า มีคณะกรรมการของชุมชนที่อยู่แวดล้อมโรงพักต่างๆอยู่ มันเป็นจริงได้ขนาดไหนยังไงที่เป็นอยู่ตอนนี้
คือถ้าพูดถึงหมายถึงคณะกรรมการเลขตัวย่อว่ากตตรระดับสถานีตำรวจใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
คือคณะกรรมการกำกับตรวจสอบติดตามการทำงานของตำรวจ
ครับ
ก็ต้องมาดูอีกว่าที่มาของคณะกรรมการเนี่ยมาจากไหน
ฮ่าฮ่าฮ่า
ระดับสถานีตำรวจ
ฮ่าฮ่า
ใช่ไหมครับก็จะมีระดับจังหวัดระดับภาคระดับ ของส่วนกลางก็มี
ตำรวจตั้งเองหรือเปล่า
นะครับ แล้วก็ต้องดูว่า เวลาผมสอนหนังสือผมก็จะบอกประจำว่าแม่ค้าขายลูกชิ้นปิ้งหน้าโรงพักเนี่ยมีโอกาสเป็นคณะกรรมการชุดนี้ไหม
ฮ่า ฮ่า
หรือว่าจะต้องเฉพาะเจ้าของโรงงานเจ้าของร้านเพชรเจ้าของร้านทอง
อ่า ครับ
พูดกันตามตรงว่า ปัจจุบันงบประมาณตำรวจเนี่ยขาดแคลนนะ
ฮ่า
สวัสดิการตำรวจก็ขาดแคลนไม่ต้องมาดูว่าตำรวจแต่ละคนเป็นยังไงผมมีเรื่องโจ๊กอยู่อันหนึ่งเมื่อ2 เดือนที่แล้วเนี่ย อดีตผู้ใต้บัญชาผมอยู่คนหนึ่งโทรมาวิ่งเต้นอยู่อย่างหนึ่ง ท่านทราบไหมครับเรื่องอะไรอาจารย์ทราบไหมฮะ เขาไปกู้เงิน
ฮ่า
สหกรณ์ของกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ฮ่า
ยังเหลือส่งผ่อนส่งประมาณ10 งวดนะฮะ
ฮ่า
มาวิ่งเต้นเพราะว่า ปรากฏว่าไปยื่นเรื่อง ได้คิวที่600มาวิ่งเต้นเพื่อจะขอไปได้กู้ลำดับที่แรกๆนะครับเพราะว่าบ้านกำลังจะพังอยู่แล้ว
ฮ่า
อย่างเงี้ยนะฮะบ้านจะต้องผ่อนใช่ไหมครับ ก็วกกลับมานะครับว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงตรงนี้นะ
ครับ
เรามีความพร้อมตรงนี้แค่ไหนนะครับตำรวจสายตรวจกะหนึ่งเนี่ยผัดหนึ่งเนี่ยมีน้ำมันอยู่แค่5
ฮ่า
ลิตร
ฮ่า
ตรวจอยู่8 ชั่วโมงในความเป็นจริงทำยังไงเคยคุยกับเพื่อนเป็นระดับ สารวัตรระดับรองผู้กำกับเขาบอกก็ต้องจอดรถในสถานที่ที่น่าจะเกิดอาชญากรรม โอกาสเสี่ยงสูงแถวนั้นอย่างเช่น
จะได้ใช้น้ำมันน้อยๆไปที่เกิดเหตุ
ตลาดชุมชนใช่ครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วถามว่า คนกำหนดนโยบายของประเทศนักการเมืองรู้ไหม
ฮ่า
รู้ใช่ไหมครับเพราะเคยไปชี้แจงต่อกรรมาธิการก็บอกว่างบแค่นี้พอแล้วตำรวจอ่ะนี่ไงครับ
จะเพิ่มงบได้อย่างไรตำรวจอาจารย์บอกว่า 250,000 นายใช่ไหม
ประมาณ 200,000 นาย 200,000 กว่าคนนะครับ
200,000 กว่าคนเดี๋ยวนี้พูดนายผิดนะฮะเพราะว่ามีทั้งตำรวจหญิงด้วย
ผู้หญิงด้วย
200,000 กว่าคน งบเพิ่มเพียงแค่คนละ1,000 บาทนี่ก็เข้าไปตั้งกี่ร้อยล้านต่อปีต่อเดือนแล้ว
ครับอันนี้หมายถึงเงินเดือนนะครับที่ให้ตำรวจแต่ละคนถ้าเพิ่มเงินเดือนขึ้นมา
ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วอย่างเรื่องอื่นอีกอย่างเช่นค่าน้ำมันอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วเราจะทำยังไงงบประมาณพูดแล้วมันจะแก้ปัญหายังไง
อย่างในประเทศพัฒนาแล้วก็ทำอย่างนี้ครับ
ครับ
งบประมาณท้องถิ่นเนี่ย ของพูดง่ายๆบ้านเราก็คืออบตอบจเปรียบเทียบกันนะเทศบาลเนี่ยนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ส่วนหนึ่งเขาตัดโดยกฎหมายเลยสมมติ 30% จะต้องเป็นงบในการป้องกันอาชญากรรมรักษาความสงบเรียบร้อยของชุมชน
ครับ อ๋อฮ่าฮ่าฮ่า
ปัจจุบันเราทำยังไงทราบไหมครับ
ครับ
หัวหน้าสายตำรวจดับสายตำรวจเนี่ย ต้องไปอาศัยความสนิทชิดเชื้อกับ นายกอบตอบจเพื่ออะไรเพื่อจะได้ขอเจียดแบ่งงบน้ำมันมา
จะมีงบประมาณมา
เพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยสมาชิกองค์การบริหาร ตำบลจังหวัดอะไรก็ตามก็จะเอางบไปดูงานอเมริกา
ฮ่า
ยุโรปอังกฤษกันหมด นะครับ ผมยกตัวอย่างอันหนึ่ง
ครับ
เพื่อนเนี่ยเคยเป็นระดับสายตำรวจนะครับสารวัตรระดับสายตำรวจ
ครับ
ได้รับงบน้ำมันเนี่ยจากองค์การบริหารส่วนตำบลอยู่แห่งหนึ่งเดือนละ 5,000 บาททุกเดือนนะครับ
ครับ
ปรากฏว่าวันหนึ่งนะครับสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลคนเนี้ย
ฮะ
ในคณะกรรมการชุดนี้นะครับ พกปืนเถื่อนไปลูกน้องนะพกปืนเถื่อนหมายความว่าปืนเถื่อนก็คือว่าปืนไม่มีทะเบียน
ฮะฮะ
รัฐไม่สามารถออกทะเบียนให้ได้เพราะปืนผิดกฎหมาย
ครับแล้วไม่มีใบพกด้วย
ปรากฏว่ามีใบพกด้วย
ฮะ
ติดตัวไปขับรถผ่านด่านตำรวจ ปรากฏว่าตำรวจสงสัยขอตรวจค้น
ครับ
เจออาวุธปืนจริงปืนเถื่อน
ฮะ
ไม่มีทะเบียนก็ดำเนินการจับกุมตามระบบ ปรากฏว่ามีโทรศัพท์ดังเข้ามาเลยดังเข้ามาที่เพื่อนของโทรศัพท์ของเพื่อนกันที่เป็นระดับสารวัตร
ต้องไปขอโทษกราบเท้าก็อีกว่าเนี่ย
คือไม่ฮะคือเขาบอกว่าโทรมาขอกันนะพูดได้ง่ายนะครับ
<laughs>
ตำรวจก็บอกว่าไม่ได้ ประการแรกเลยปืนไม่มีทะเบียน
ฮะฮะ
ถ้าไปยิงใครตายตรวจสอบไม่ได้อันที่สอง ไม่รู้จะไปก่อเหตุอะไรหรือเปล่าอาชญากรรม
ครับ
ปรากฏว่ายังไงครับ นายกอบตรู้ก็เลยบอกว่างั้นงบน้ำมันนะเดือนหน้าไม่ต้องเอานะแล้วหลังจากนั้นไม่เคยได้งบน้ำมันอีกเลย
เออ ฮะฮะ
ตำรวจก็บอกไม่เป็นไรไม่มีงบน้ำมันก็อยู่ไปอย่างเงี้ยก็ออกตรวจเท่าที่มีนะอันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆนะฮะ
อาจารย์ เรื่องงบประมาณดูยังจะอยากจะให้เกิดความชัดกันอีกบางระดับนะครับอาจารย์ครับแต่ว่าช่วงนี้ขอพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับท่านผู้ชมครับปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิตเรื่องของตำรวจเราหวังการปฏิรูปพักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ครับ ครับ